เป็นญาติผมเป็นพี่ครับไม่ใช่น้องครับ
จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกอาจารย์ผมไม่ได้อะไรคืออาจารย์จะ ไหว้ครูแล้ว
เรามาก่อนหรือว่านี่มาก่อน
ผมมาก่อนผมมาให้แกดู
โอ้ผม มา
ผมว่าเขารู้จักกัน เพิ่งนั่งเครื่องบินไปอุบล
เขามีโลตัสมีเซ็นทรัลมา
เงยหน้าขึ้นหน่อย
เงยหน้าขึ้นนิดนึงครับ โอเค
เดี๋ยวของขึ้นครับ
โสเทียภวันตุเตโชคดีดวงดีตลอดกาล ร่ำรวย
นี่ครับ นี่ครับหนึ่งสอง
อาจารย์เขาสอนอะไรมั่งเนี่ยพอได้ วิชาไปได้อะไรไปของดีติดตัวไปเนี่ยอาจารย์เขาสอนยังไงสอนให้ไปเล่นหญิงหรือเปล่า
อาจารย์ก็บอกว่าอย่าเจ้าชู้ครับก็บอกว่าให้คิดดีทำดีแล้วก็พูดดีครับซึ่ง ผม คิดว่า3ข้อนี้ ก็ครอบคลุมมากๆเลยนะครับก็รู้สึกดีมากๆเพราะว่าที่เรารู้สึกรัก อาจารย์ก็ไม่ใช่เพราะว่า ท่านจะมาทำให้เรางมงายหรือว่าเชื่อในเรื่องของ ปาฏิหาริย์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ ได้เรียนรู้จากท่านมันก็ เอามาใช้ กับชีวิตธรรมดาธรรมดาที่เราต้องเจอได้จริงนะครับนั่นก็คือคิดดีทำดีพูดดีครับ
เรื่อง